ลองนึกภาพตัวเองนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วอยู่ดีๆใจมันย้อนกลับไปคิดถึงคนที่เราเคยทำร้าย คำที่เคยพูดแรงๆ การกระทำที่เคยเบียดเบียน หรือแม้แต่สิ่งที่เราไม่กล้าพูดกับใคร แต่รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ดี หลายคนเลยถามในใจว่า หรือว่านี่คือกรรมเก่า หรือเรากำลังถูกเจ้ากรรมนายเวรตามเอาคืนอยู่หรือเปล่า คำถามแบบนี้ถ้าย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล ก็เคยถูกถามต่อหน้าพระพุทธเจ้าเช่นกัน แต่พระองค์ไม่ได้สอนให้เรากลัว กลับสอนให้เราเข้าใจแล้วเปลี่ยนใจตัวเอง ต่อไปนี้คือ ยี่สิบ คำถามคำตอบ แต่วันนี้เรามาเริ่มที่ ห้า ข้อแรกก่อน ค่อยๆฟัง ค่อยๆซึม แล้วค่อยคัดเอาสิ่งที่ใช้ได้ไปปรับในชีวิตจริงของคุณ ข้อที่หนึ่ง การขอขมากรรมตามมุมมองพระพุทธศาสนาคืออะไร ในทางพระพุทธศาสนา คำว่าขอขมาแท้จริงไม่ใช่พิธีกรรมสวยงาม ไม่ใช่แค่การพูดคำเพราะๆแล้วจบ แต่คือการยอมรับความจริงว่าเราเคยทำผิด เคยล่วงเกิน เคยเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ทั้งต่อหน้าลับหลัง ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัว การขอขมาจึงไม่ใช่การไปต่อรองกับกรรม ไม่ใช่การบอกว่าขอให้หมดหมดไปที แต่คือการกลับมาเห็นชัดว่าเราเคยทำอะไรลงไป ผลของการกระทำนั้นกระทบคนอื่นอย่างไร และวันนี้เราพร้อมหรือยังที่จะไม่ทำซ้ำ ในมุมพระพุทธเจ้า การขอขมาคือการตั้งใจหยุดวงจรเดิมของกรรม ไม่ใช่การลบกรรม แต่คือการวางใจใหม่ แล้วเริ่มสร้างเหตุใหม่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นหัวใจของการขอขมาที่แท้จริง ไม่ใช่ปากที่พูด แต่คือใจที่ยอมเปลี่ยน ข้อที่สอง แล้วเจ้ากรรมนายเวรคือใคร มีจริงไหมในทางพุทธ พระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าเจ้ากรรมนายเวรตรงๆอย่างที่เราพูดกันในยุคนี้ แต่ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงสัตว์ทั้งหลายผู้เคยผูกเวรต่อกัน กล่าวถึงจิตที่ยังอาฆาตพยาบาทที่ตายจากภพหนึ่ง แล้วตามจองเวรกันต่อในภพหน้า ในความเข้าใจแบบง่ายๆ เจ้ากรรมนายเวรคือสรรพสัตว์หรือผู้คนที่เราเคยเบียดเบียนเขา และเขายังไม่ให้อภัยเรา เขายังมีความโกรธ ความอาฆาตผูกไว้ในใจ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร เวรจะจบได้ด้วยเมตตาและปัญญาเท่านั้น ดังนั้นต่อให้เราจะมีเจ้ากรรมนายเวรหรือไม่ สิ่งสำคัญไม่ใช่การตามหาว่าเขาเป็นใคร แต่คือการถามตัวเองว่าเราเลิกสร้างเหตุแบบเดิมหรือยัง เราฝึกวางอาฆาตในใจเราหรือยัง เรามีเมตตาต่อผู้ที่เราเคยทำร้ายหรือยัง เพราะต่อให้มีเจ้ากรรมนายเวรจริง วิธีเดียวที่จะค่อยๆคลายเขาได้ คือการเปลี่ยนจากผู้ก่อเวรเป็นผู้สร้างเมตตา ข้อที่สาม ขอขมาแบบไหนที่พระพุทธเจ้าจะทรงยอมรับว่าจริงใจ พระพุทธองค์ไม่เคยมองที่คำพูดเป็นหลัก แต่ทรงมองที่เจตนาและการเปลี่ยนแปลง การขอขมาที่แท้จริงจึงมีสามชั้น หนึ่ง ยอมรับผิดในใจ ไม่ปกป้องตัวเอง ไม่หาข้ออ้าง ไม่โทษกรรมเก่า ไม่โทษว่ามันจำเป็นต้องทำ สอง ตั้งใจไม่ทำอีก นี่สำคัญมาก เพราะถ้าขอขมาไปแต่ยังจะทำซ้ำ เหมือนคนบอกว่าขอโทษนะ แต่ในใจคิดว่าไว้เดี๋ยวทำอีกได้ สาม ชดใช้ด้วยการทำความดีเพิ่มเติม ไม่ใช่แค่หยุดทำชั่ว แต่คือพยายามสร้างประโยชน์ ชดเชยสิ่งที่เคยทำร้ายไว้ ตัวอย่างง่ายๆ เคยโกหกคนก็เริ่มฝึกพูดความจริง เคยด่าทอก็เริ่มใช้วาจาให้กำลังใจผู้อื่น เคยเบียดเบียนสัตว์ก็หันมาช่วยเหลือดูแลชีวิตเล็กๆรอบตัว การเปลี่ยนท่าทีจากผู้เบียดเบียนมาเป็นผู้ไม่เบียดเบียน นี่แหละคือคำขอขมาที่พระพุทธเจ้าเห็นค่ามากกว่าคำสวยๆที่พูดออกมาลอยๆ ข้อที่สี่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครจะขอขมาอย่างไร คนส่วนใหญ่ติดอยู่ตรงนี้ คือฉันไม่รู้ว่าไปทำร้ายใครไว้บ้าง เพราะกรรมเก่าบางอย่างเกิดในวัยเด็ก บางอย่างเกิดในชาติที่แล้ว บางอย่างเป็นเรื่องที่เราลืมไปแล้วด้วยซ้ำ ในทางปฏิบัติ เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เราสามารถขอขมาแบบรวมได้ วิธีคือใช้ใจตัวเองเป็นหลัก ตั้งจิตอย่างจริงใจว่า หากเราเคยล่วงเกินใคร ทางกาย วาจา ใจ ต่อหน้า หรือลับหลัง โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ขอให้เขาเหล่านั้นได้รับส่วนแห่งบุญที่เราทำ รับรู้ถึงความสำนึกผิดของเรา และหากเขาจะยังไม่ให้อภัยในตอนนี้ เราก็ยอมรับผลกรรมที่เกิดขึ้น แต่ขออย่าให้ต้องเจอเวรกันต่อไปอีกเลย การตั้งจิตแบบนี้ไม่ใช่เพื่อให้ปาฏิหาริย์เกิดทันที แต่เพื่อให้ใจเราเลิกต่อต้านความจริง แล้วค่อยๆเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความอ่อนโยน เมื่อใจเรานุ่มลง กระแสของเราเปลี่ยน ทั้งคนเป็นและผู้ล่วงลับก็จะรู้สึกได้เองว่าเราไม่ใช่คนเดิมที่เคยทำร้ายเขาอีกแล้ว ข้อที่ห้า แค่พูดขอขมาแล้วอนุโมทนาบุญให้พอไหมที่จะตัดเวรตัดกรรม ถ้าตอบตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างตรงไปตรงมา คำตอบคือไม่พอครับ เพราะกรรมไม่ใช่สัญญาในกระดาษ แต่เป็นพลังเจตนาที่เราสร้างไว้ จะให้มันคลาย ต้องเปลี่ยนเจตนาในปัจจุบันให้ต่างจากเดิมด้วย แต่การขอขมาและอุทิศบุญถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก การขอขมาเหมือนเรายอมรับว่าเราเคยผิดจริง ไม่เถียง ไม่เผลอแก้ตัว การอุทิศบุญเหมือนเรามอบสิ่งดีงามทางใจ ส่งให้เขาด้วยความเมตตา แต่สิ่งที่ทำให้เวรกรรมเบาบางลงจริงๆ คือการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ต่างจากเดิม เมื่อก่อนเคยพูดทำร้ายคนง่ายๆ ตอนนี้เริ่มระวังคำพูด เมื่อก่อนเห็นใจคนอื่นไม่เป็น ตอนนี้เริ่มฝึกเมตตา เมื่อก่อนมองแต่ประโยชน์ตัวเอง ตอนนี้เริ่มฝึกเผื่อแผ่คนอื่น พระพุทธเจ้าสอนว่าน้ำหนึ่งหยดมันรินลงเรื่อยๆ ย่อมเต็มหม้อได้ในวันหนึ่ง กรรมดีที่คุณสร้างในวันนี้จะค่อยๆกลบกรรมเก่าที่เคยทำไว้ ไม่ใช่กลบแบบลบอดีต แต่กลบในความหมายว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราคนเดิมอีกแล้ว เมื่อใจเราเปลี่ยน กระแสกรรมก็เปลี่ยน และเวรก็ไม่มีเหตุให้ยึดออกไปอีก ข้อที่หก แล้วถ้าขอขมาแล้ว แต่ชีวิตยังรู้สึกว่ามีเรื่องติดขัดต้องทำอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า กรรมเก่าไม่ใช่เวลาที่ลบได้เหมือนลบข้อความในกระดาษ ขอขมาคือการคลายใจ แต่การหมดผลของกรรมคือการคลายเหตุ บางครั้งผลกรรมเก่าได้เริ่มให้ผลไปแล้ว เหมือนลูกศรที่ถูกยิงออกจากคันธนู ไม่สามารถดึงกลับได้ สิ่งที่เราทำได้คือ ไม่ยิงลูกศรลูกใหม่ ไม่เพิ่มเวรใหม่ ใช้ความอดทน ปัญญา และเมตตาเพื่อให้ผลกรรมเก่าผ่านไปเร็วที่สุด ดังนั้น ถ้าขอขมาแล้ว แต่ชีวิตยังติดขัด ไม่ได้แปลว่าผิดขั้นตอน แต่เป็นสัญญาณว่าผลกรรมกำลังทำงาน และเรากำลังอยู่ในช่วงชดใช้ด้วยความเข้าใจ ช่วงเวลาแบบนี้ ถ้าใจไม่หดหู่ ไม่โกรธ ไม่ท้อ จะผ่านเร็วอย่างน่าประหลาด เพราะจิตไม่สร้างเหตุใหม่ซ้อนเหตุเก่า นี่จึงเป็นเหตุผลว่าบางคนขอขมาแล้วค่อยๆดีขึ้น บางคนขอขมาแล้วเร็วมาก บางคนต้องใช้เวลา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับต้นทุนทางกรรมที่เคยทำไว้ ข้อที่เจ็ด ถ้าเจ้ากรรมนายเวรยังไม่ให้อภัย เราจะรู้ได้ไหม พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราหมกมุ่นตามหาว่าใครให้อภัยไม่ให้อภัย เพราะนั่นจะยิ่งทำให้เราหวาดระแวงมากกว่าเดิม แต่พระองค์ให้หลักสังเกตง่ายๆ เมื่อกรรมเริ่มคลาย ชีวิตจะมีสัญญาณเบาใจเกิดขึ้น เช่น เรื่องที่เคยติดขัด ค่อยๆเปิดทาง ความขัดแย้งที่เคยมี ค่อยๆลดลง ภายในเรารู้สึกอภัยต่อคนอื่นได้ง่ายขึ้น ความกลัวจากอดีตค่อยๆหายไป ใจอ่อนโยนขึ้นโดยไม่ต้องฝืน นี่ไม่ใช่สัญญาณจากสิ่งลี้ลับ แต่เป็นสัญญาณจากจิตที่เริ่มหลุดจากความอาฆาต ตรงกันข้าม ถ้าจิตยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความแค้น ความอยุติธรรม ความอยากเอาคืน ก็แปลว่าเวรในใจเราเองยังไม่จบ เพราะที่จริงเจ้ากรรมนายเวรที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่คนภายนอก แต่คืออกุศลในใจเราเอง เมื่อใจเราจบ กรรมเก่าก็หายแรงไปเอง ข้อที่แปด ขอขมาแล้วต้องทำบุญส่งให้ไหม และบุญแบบไหนช่วยคลายเวรได้ดีที่สุด ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสสามบุญที่ส่งผลต่อการคลายเวรอย่างมาก ได้แก่ หนึ่ง บุญแห่งเมตตา เพราะเมตตาคือสิ่งตรงข้ามกับความอาฆาต เมื่อเราฝึกเมตตา จิตเราจะส่งคลื่นที่อ่อนโยนออกไป ผู้มีเวรต่อเราย่อมรับรู้ได้ สอง บุญแห่งการงดเว้นจากการเบียดเบียน หยุดทำร้าย หยุดโกหก หยุดทำให้คนอื่นเดือดร้อน นี่คือบุญที่เปลี่ยนภาพในใจของผู้ที่เราเคยทำร้าย สาม บุญแห่งการให้อภัย นี่ลึกที่สุด เพราะการให้อภัยคนอื่น คือการปลดล็อกเวรในใจเรา และเมื่อใจเราสะอาดขึ้น บุญใดๆที่เราทำจะส่งถึงเขาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นการทำบุญส่งให้มีผล แต่ถ้าจิตเรายังแข็งกระด้าง ยังไม่ยอมลดอัตตา บุญนั้นไปถึงเขาได้เพียงเล็กน้อย บุญที่คลายเวรได้จริงที่สุด คือบุญที่ทำให้ใจเราไม่ใช่คนเดิมที่เคยทำร้ายเขาอีกแล้ว ข้อที่เก้า ทำไมบางคนทำบุญเยอะแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น คำถามนี้ถูกถามต่อหน้าพระพุทธเจ้าเช่นกัน และคำตอบคือ เพราะบุญไม่ได้ลบกรรมชั่ว แต่ทำให้ใจเข้มแข็งพอที่จะไม่สร้างกรรมชั่วเพิ่ม หลายคนทำบุญมาก แต่ก็ยังโกรธง่าย อาฆาตเร็ว พูดทำร้ายคน ทำผิดศีลอย่างไม่ใส่ใจ กลับไปทำกรรมแบบเดิมซ้ำๆ ผลคือบุญที่ทำเหมือนใส่น้ำลงขันที่มีรูรั่ว บุญไม่ได้หายไป แต่ไหลออกเร็วมาก เพราะจิตยังสร้างเหตุปัจจุบันที่ขัดกับผลของบุญ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าศีลคือประตูของบุญ ต่อให้ทำบุญมากแค่ไหน ถ้าศีลขาดบุญก็ไม่ค่อยส่งผล แต่ถ้าศีลดี เมตตาดี ไม่อาฆาต แม้นทำบุญเพียงเล็กน้อย แต่บุญนั้นตั้งอยู่และส่งผลได้เต็มที่ ข้อที่สิบ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าการขอขมาเริ่มส่งผลแล้ว พระพุทธเจ้าให้สัญญาณไว้สามข้อ ที่บอกว่าใจเริ่มหลุดออกจากกรรมเก่า ดังนี้ หนึ่ง ใจเริ่มเบาเร็วขึ้น เมื่อมีปัญหาในชีวิต เราจะไม่จม ไม่โกรธ ไม่ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม สอง เหตุการณ์นอกตัวเริ่มเปลี่ยน บางทีคนที่เคยเป็นศัตรูเริ่มพูดดีขึ้น คนที่เคยโกรธเริ่มเงียบลง บางเรื่องที่เคยตันเริ่มขยับ ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ แต่เพราะเราไม่ปล่อยพลังลบออกไปเหมือนก่อน สาม เราเริ่มให้อภัยง่ายขึ้น นี่ลึกที่สุด เพราะเมื่อเราให้อภัยคนอื่นได้ง่าย แสดงว่าใจเราหลุดพ้นจากรากของเวร ผลคือเวรเก่าก็ลดลงแรงตามไปด้วย สัญญาณทั้งหมดนี้ไม่ใช่การที่ชีวิตจะดีขึ้นทันที แต่คือกระแสในใจเราเริ่มเปลี่ยน และเมื่อกระแสในใจเปลี่ยน กระแสกรรมก็จะเปลี่ยนตาม ข้อที่สิบเอ็ด ถ้าขอขมาแล้วแต่ยังรู้สึกผิดอยู่ในใจต้องทำอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าความรู้สึกผิดมีสองแบบ แบบหนึ่งเป็นกุศล ทำให้เราไม่ทำผิดซ้ำ แต่อีกแบบหนึ่งเป็นอกุศล กัดกินใจ ทำให้จมอยู่กับอดีต ความรู้สึกผิดที่เป็นกุศลคือรู้แล้วแก้ ความรู้สึกผิดที่เป็นอกุศล คือรู้แล้วซ้ำเติมตัวเอง ถ้าขอขมาแล้วแต่ใจยังคาอยู่ ไม่ได้แปลว่าท่านผิดพลาด แต่แปลว่าจิตยังไม่ให้อภัยตัวเอง วิธีแก้คือให้ใช้สติระลึกรู้ว่าความผิดในอดีตได้เกิดขึ้นแล้ว แต่วันนี้เราคือคนใหม่ที่กำลังเปลี่ยนเหตุแห่งกรรม ให้ย้ำกับตัวเองเบาๆว่าเราไม่ได้ปฏิเสธผลกรรม แต่เรากำลังสร้างกรรมใหม่ที่ดีกว่า เมื่อใจเข้าใจแบบนี้ ความรู้สึกผิดจะค่อยๆจาง และสิ่งที่แทนเข้ามาคือความรับผิดชอบที่นิ่งขึ้น และศรัทธาในเส้นทางใหม่ที่ชัดเจนขึ้น ข้อที่สิบสอง ทำไมบางคนขอขมาต่อหน้าพระ บางคนขอขมาต่อหน้าศาล แต่ยังรู้สึกว่าไม่สบายใจ เพราะการขอขมาที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องสถานที่ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพของจิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่เต็มไปด้วยความกลัว ความหวั่นไหว ความอยากให้ปัญหาหายทันที มักจะได้ผลเพียงผิวเผิน เพราะจิตกำลังหนี ไม่ใช่กำลังยอมรับ แต่จิตที่ตั้งมั่น ไม่หนี ไม่โทษ ไม่ผลักไส ขอขมาด้วยความเข้าใจในเหตุและผล ขอเพราะเห็นความจริง ไม่ใช่เพราะกลัว การขอขมาจะลึกถึงรากมากกว่า ดังนั้นไม่สำคัญว่าท่านขอขมาที่ไหน แต่สำคัญว่าตอนขอขมาใจของท่านอยู่ในสภาพไหน ถ้าใจนิ่ง คำขอขมาหนึ่งคำ มีพลังดีกว่าพันคำที่สั่นไหว ข้อที่สิบสาม จำเป็นไหม ต้องรู้ว่าตัวเองเคยทำกรรมอะไรไว้ จึงจะขอขมาได้ถูกต้อง ไม่จำเป็นเลยครับ พระพุทธเจ้าเคยตอบคำถามนี้ไว้ชัดมาก เพราะกรรมเก่ามีนับไม่ถ้วน จำไม่ได้ทั้งหมด แม้แต่พระอรหันต์บางรูปยังไม่รู้ทุกชาติเสมอไป คนธรรมดายิ่งจำไม่ได้ แต่การขอขมาที่ถูกต้องไม่ใช่การเจาะจงรายการความผิด แต่คือการแสดงเจตนาที่บริสุทธิ์ว่า ถ้าครั้งหนึ่งชาติใดกาลใด เราได้ล่วงเกินท่านด้วยกาย วาจา หรือใจ ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ขอให้ท่านอโหสิแก่เรา นี่คือการครอบคลุมกรรมทั้งหมด โดยไม่ต้องจำรายละเอียดเลย หัวใจสำคัญไม่ใช่ความจำ แต่คือความจริงใจที่ไม่ปิดบังความผิด เมื่อใจตรง การขอขมาจะบริสุทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวรย่อมรับรู้ได้ทันที ข้อที่สิบสี่ ถ้าคนที่เราทำร้ายเขาไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว ยังขอขมาได้อยู่ไหม คำตอบคือได้ครับ และได้ผลเช่นเดียวกัน เพราะตามหลักกรรมในพระไตรปิฎก จิตมีความสืบต่อไม่ดับหาย กรรมที่เคยผูกกันไว้ ไม่ได้หมดไปพร้อมร่างกาย เมื่อเราเกิดเจตนาใหม่ที่บริสุทธิ์ เมื่อเราสำนึกจริง และส่งเมตตาออกไป กระแสแห่งจิตนี้จะถึงผู้ที่เคยผูกเวรกับเรา ไม่ว่าท่านอยู่ในภพภูมิใด เพราะสิ่งที่สื่อถึงกันได้ไม่ใช่ร่างกาย แต่คือกระแสกรรมและเจตนาในใจเรา บุญที่ส่งย่อมถึง เมตตาที่ส่งย่อมถึง คำขออโหสิย่อมถึง ดังนั้นอย่าให้ความคิดว่าเขาตายไปแล้ว กลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้จิตเรายังติดเวรกับใครอยู่ เมื่อใจเราจบ การผูกเวรของทั้งสองฝ่ายก็จบตาม ข้อที่สิบห้า แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเรายังติดเวรกับใครอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเวรผูกอยู่ในใจ และใจจะมีผู้บอกเราเอง มีสัญญาณสี่อย่างที่บอกว่าจิตเรายังไม่จบกับใครบางคน หนึ่ง แค่คิดถึงชื่อเขาใจก็สะเทือน เหมือนความเจ็บยังไม่หายดี สอง เรื่องเก่าๆยังผุดขึ้นในความคิดโดยไม่รู้ตัว คล้ายเหตุการณ์ที่ยังวนอยู่ในใจ สาม ยังรู้สึกอยากให้เขาได้รับผลกรรมของเขา แม้เราจะบอกตัวเองว่าให้อภัยแล้วก็ตาม สี่ เมื่อเจอเหตุการณ์คล้ายเดิมในชีวิต ความปวดใจเดิมก็กลับมาอีก นี่คือสัญญาณว่ารากยังอยู่ ทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนไม่ดี แต่บอกว่าจิตยังต้องการการเยียวยา และการเยียวยาจิตที่ดีที่สุด คือการขอขมาต่อสิ่งที่เรายังค้างคาในใจ และให้อภัยต่อสิ่งที่เขาค้างคาในใจเรา เมื่อทั้งสองด้านค่อยๆจาง เวรที่ผูกไว้ก็เบาบางลงทุกวัน ข้อที่สิบหก การขอขมาจะได้ผลมากที่สุดต้องทำเวลาใด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเวลาที่จิตนิ่งและปล่อยวางง่ายที่สุด คือเวลาที่การขอขมามีพลังมากที่สุด มีอยู่สามช่วงที่จิตมนุษย์เปราะบางและเปิดรับธรรมได้ลึก หนึ่ง ช่วงก่อนนอน จิตกำลังจะถอนจากโลกภายนอก เข้าสู่สภาวะละเอียด การส่งเมตตาและคำขออโหสิในช่วงนี้จะซึมลึกที่สุด สอง หลังจากตื่นนอน จิตยังไม่ถูกโลกภายนอกดึงไป เจตนาที่ตั้งไว้ตอนเช้าจึงบริสุทธิ์ คำขอขมาคือพลังของวันใหม่ที่เริ่มตรง สาม เช่นสวดมนต์ ภาวนา ทำบุญ เพราะจิตกำลังอ่อนโยน ไม่กระเพื่อม และพร้อมจะยอมรับความจริง การขอขมาไม่ใช่เรื่องเวลา แต่เวลาเหล่านี้ทำให้จิตอยู่ในสภาวะที่คำขอทรงพลังมากที่สุด ข้อที่สิบเจ็ด การขอขมาต้องสวดบทอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่าคาถาไม่ใช่หัวใจ จิตต่างหากที่เป็นหัวใจ คำขอขมาที่ลึกที่สุด ไม่ใช่คำยาว และไม่ต้องหรูหรา แต่ต้องออกมาจากความรู้สึกผิดจริง ความตั้งใจจริง และการตั้งมั่นจริง ถ้าอยากสวดบทใดเป็นพิเศษ ท่านแนะนำเพียงให้ใช้บทที่ทำให้ใจเรานิ่ง เพราะเมื่อใจนิ่งเจตนาจะบริสุทธิ์ จะสวดเป็นภาษาใด จะพูดด้วยถ้อยคำง่ายๆ หรือเพียงตั้งจิตเงียบๆ ทั้งหมดมีพลังเท่ากัน ถ้าจิตตรงและบริสุทธิ์ พระองค์ตรัสว่าเจตนาคือหัวใจของกรรม ดังนั้นเจตนาของท่านสำคัญกว่าคำพูดทุกคำ ข้อที่สิบแปด ถ้าขอขมาแล้ว แต่ชีวิตยังมีปัญหาอยู่ แปลว่าขอไม่สำเร็จหรือไม่ ไม่ใช่เลยครับ เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิ ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะราบรื่นทันที เพราะผลกรรมบางอย่างเกิดขึ้นไปแล้ว ตั้งต้นไว้แล้วกำลังให้ผล แม้เราจะขอขมาแล้ว ผลของกรรมก็ทำไปแล้ว ยังต้องได้รับอยู่ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนทันทีคือ หนึ่ง ไม่มีกรรมใหม่เกิดขึ้นซ้ำ เพราะเราไม่ผูกเวรต่อ สอง ความหนักในใจจะหายไป เพราะเราไม่กดทับอดีตแล้ว สาม ทางชีวิตจะค่อยๆเปิด เพราะเราหยุดสร้างเหตุแห่งปัญหาเพิ่ม ถ้าขอขมาแล้ว แต่ชีวิตยังมีเรื่องต้องแก้ ขอให้รู้ไว้ว่า นั่นคือผลของกรรมเก่าที่เริ่มจางลงแล้ว ไม่ใช่สัญญาณว่าคำขอขมาใช้ไม่ได้ ข้อที่ สิบเก้า มีสัญญาณอะไรบ้างที่บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเริ่มคลายใจต่อเราแล้ว พระองค์ตรัสถึงอาการของจิตมนุษย์ว่าเมื่อความเกลียดลดลง กาย ใจ และชีวิตจะส่งสัญญาณบางอย่าง สัญญาณที่หนึ่ง ใจเบา เหมือนยกของหนักออกจากอก แม้นไม่รู้ชัดว่าเพราะอะไร สัญญาณที่สอง เรื่องที่เคยฝันร้ายเกี่ยวกับคนคนนั้นค่อยๆหายไป หรือเปลี่ยนเป็นความฝันที่สงบขึ้น สัญญาณที่สาม ปัญหาซ้ำเดิมเริ่มลดลง เหมือนวงจรบางอย่างหยุดหมุน สัญญาณที่สี่ ใจเริ่มเห็นเขาเป็นมนุษย์ที่เคยเจ็บ ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องชดใช้ สัญญาณที่ห้า ใจพร้อมให้อภัยตัวเอง เหมือนความโทษตัวเองที่เคยหนักเริ่มละลาย สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่ความฟลุก แต่คือผลจากการคลายของเวรกรรมทั้งสองฝ่าย ข้อที่ ยี่สิบ แล้วการขอขมากรรมเก่าควรทำบ่อยแค่ไหน พระองค์ตรัสว่า เมื่อน้ำสกปรกย่อมต้องชะล้างซ้ำจนกว่าจะใส การขอขมาไม่ใช่พิธี แต่เป็นการทำความสะอาดจิต ถ้าจิตยังมีเรื่องค้างคา ยังมีภาพในใจที่ทำให้สะเทือน ยังมีความทรงจำที่กระทบซ้ำ ให้ทำได้เรื่อยๆ ตามกำลังของใจ แต่ไม่ใช่ทำเพื่อเร่งผล ให้ทำเพื่อชะล้างใจ เหมือนคนกวาดบ้านทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสว่าเมื่อเจตนาบริสุทธิ์ ทำบ่อยเท่าใด ผลยิ่งลึกเท่านั้น อาจเริ่มจากวันละครั้งก่อนนอน หรือครั้งเดียวต่อวันหลังสวดมนต์ หรือเมื่อใจรู้ว่ามีเรื่องเก่าผุดขึ้นมา ใจจะบอกจังหวะของมันเอง เพราะใจรู้ว่าเมื่อไหร่ควรชำระ การขอขมากรรมเก่า ไม่ใช่พิธีลึกลับ ไม่ใช่การหนีกรรม ไม่ใช่เรื่องรางที่ทำแล้วทุกอย่างจะดีทันที แต่คือการตื่นรู้ต่อความจริงของกรรม ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ล้วนมีเหตุ ล้วนมีราก และรากเหล่านั้นอยู่ในใจของเราเอง เมื่อเราขอขมาด้วยใจที่เปิด เมตตาที่จริง และสติที่แน่วแน่ เจ้ากรรมนายเวรจะรับรู้ ใจเราจะเบาขึ้น ชีวิตจะค่อยๆเปิดทางใหม่ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เราได้เปลี่ยนเหตุใหม่ ที่จะสร้างอนาคตของเรา ผลจริงของการขอขมา ไม่ใช่แค่การสะเดาะเคราะห์ แต่คือการที่จิตเริ่มเป็นอิสระจากเรื่องราวที่เคยผูกเราไว้ เมื่อจิตเป็นอิสระ เส้นทางข้างหน้าจะสว่าง และชีวิตจะค่อยๆเดินไปอย่างที่ควรเป็น หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ